ผีไทยและผีญี่ปุ่นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย แล้วก็กระสือเขาบอกว่าชอบกินขี้
ชอบกินขี้
ผีญี่ปุ่นมีชื่อเสียงนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับบีมเซนเซนะคะบีมチャンネルへようこそ
บีม チャンネルへようこそ。
เย้
Yes!
เย้ขอกันมาเยอะมากค่ะกับคลิปนี้ค่ะ
ครับ
ผีไทยและผีญี่ปุ่นช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้
วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าเรื่องผีให้ทุกคนฟังค่ะ
ครับ เรารู้
เป็นผีไทยและผีญี่ปุ่นนะคะ และเราจะให้คนดูทุกคนเนี่ยตัดสินว่าผีที่บีมเลือกมากับผีที่อิซากะเลือกมาเนี่ยผีไหนจะน่ากลัวกว่ากันค่ะ
ครับ <laughs> โอ้今日はタイのお化けと日本のお化けどっちが怖いのか、ね、僕とビームがそれぞれ話をするので、皆さんはコメントしてください。
ซึ่งเราเลือกผีที่เราคิดว่าน่ากลัวที่สุดสำหรับเรามาแล้วนะคะ คนละสามผีด้วยกัน
ครับผม
ไอ้นี่กลัวผีใช่อิซากะกลัวผี ไม่กลัว
ไม่กลัวหรอ
อืม
เก่งนะ
ผีแรกเริ่มจากผีไทยก่อนไหมคะ
จะวัดวัดรูปปะ
เฮ้ยวาดรูปเอารูปมาเอามามาวาดรูปวาดรูปเฮ้ยมันใหญ่ไปเปล่า
วาดรูปก่อน
รู้จักผีไทยไหม
กระสือ
เอ้ากำลังจะอธิบายกระสือเลยเนี่ย
คือเหรอ เคยดูหนังไทย
อ๋อเหรอไอ้ไอ้กระสือแสงกระสือเหรอ
ผีผู้หญิงเป็นอะไรนะครัวไหนหัวกับครัวไหนเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่น่ารักไปป่ะเนี่ย
น่ารักนะไม่กลัวไม่ดูดูดูด้วยยังก็เขียนได้เหรอวาดได้เหรอครับ
อืม วาดได้สิผีกระสือเป็นผีที่อิจิบังนิงคิ
โอ้
และนี่ก็คือผีกระสือของไทยค่ะ น่ากลัวมากเลย
ไม่กลัวไม่กลัวเลยอ่ะอันนี้
กลายเป็นน่ารักเฉยเลย
อันนี้เป็นดูมั่วมาเมนนะ
เนื้อตามตำนานก็คือเป็นเป็นคนผู้หญิงธรรมดา โดยเฉพาะคนที่แก่ๆ ผู้หญิงแก่ๆคุโรมาจุจิ
ครับ 怪しい儀式ってこと。
そうそうかけられた逆に自分に
ああ、なるほどなるほどなるほど。じゃあ誰かに呪いをかけようとして
それがそうた
したら間違いやり方間違えちゃって
そういう自分がกระสือになった
あ自分がガスになっちゃうの。黒魔術に失敗したらガスになるのか。
ใช่
ああ、เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่ชอบกิน
อืม
ของสดกินเครื่องในอ่ะ
กินเครื่องในนะ
แล้วก็เขาจะออกหากินเวลากลางคืน
หมายถึงว่ากลางวันนะคนธรรมดาเหรอ
กลางวันคนธรรมดา
อ่ากลางวันคนธรรมดาแต่ว่ากลางคืนก็คือ
ใช่ กลางคืนก็คือนอนแล้วก็แบบเออ
อ่า หัวกับเครื่องในนะ
ใช่
ไปเที่ยวนะ
ใช่ ไปเที่ยวนะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไปเที่ยวนะไปข้างนอกนะใช่ไหม
ไป
ไปไป
ไปหาของกิน
ไปหาของกินนะไปหาของกินใช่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 
เออไปหาของกินข้างนอกใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออเออเออ
น่ากลัวไหม
เออนั่นก็กลางวันทำคนธรรมดานะก็เลยใครเป็นกระสือไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าอาจจะรู้เพราะว่ากระสือเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยชอบอยู่ที่สว่างสว่างอาจจะแบบพูดน้อยประมาณนี้แล้วก็กระสือเขาบอกว่าชอบกินขี้ชอบกินขี้
ชอบกินขี้
ชอบกินขี้ขี้เป็นอาหารสดๆเหรอ
ชอบกินของสกปรกอะ แล้วพอกินขี้เสร็จนะ ถ้าบ้านใครตากผ้าอยู่อ่ะอยากจะเช็ดอ่ะส่วนคน
来るってこと？
อืม
マジで？
น่าเกลียดจังเลย
うん。
กระสือเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะตายแล้วอ่ะ จะต้องแบบเอาน้ำลายอ่ะให้คนอื่นกิน เพื่อให้คนอื่นเป็นกระสือต่อไป
โอ้โห
<laughs> อันนี้ก็คือเรื่องของกระสือค่ะ
次、
ให้
日本の
ให้
お化け。
เอาอะไรเนี่ยใช่ไหม
โอเค
ผีญี่ปุ่นเราก็ได้ยินกันเยอะเนาะ ผีญี่ปุ่นมีชื่อเสียงนะ เพราะว่าอยู่ในการ์ตูนเยอะ
ผีญี่ปุ่นผี幽霊ครับเป็นคนตาย
เออ
ตายแล้วแต่ว่าอยากอยากมีอยากมีชีวิตต่อเพราะว่ามีมีสิ่งที่
อยากทำ
อยากทำ
อ๋อมีห่วงใช่ไหมชิมไปก็รู้แต่โต
ใช่ใช่มีห่วงมีห่วงเออก็เลยไม่ไปไม่ไป
อืม ไม่ไปเกิดใหม่
ไม่ไปสวรรค์
อ๋อไม่ไปสวรรค์
เออ
ผีทั่วๆไปของญี่ปุ่นนะคะ
ครับไม่มีขานะใส่ชุดสีขาวๆ
อ๋อ
แล้วก็ใส่หมวกใส่หมวกสีกระดาษสีขาวอันนี้
มันไม่เหมือนที่จินตนาการไว้อะ
อะไรอ่ะใช่ใช่ใช่อ่ะそうだそうだ
นี่ผีญี่ปุ่นมันต้องอย่างนี้สิ
เก่งเก่งเก่งอันนี้ซาดาโกะนะ
อ๋อนี่คือซาราโกะ
ซาดาโกะใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ยมึงกันมึงกันออกทีวีออกจากทีวี死んだ人は白い服着て頭に三角の紙をつけて
อืม อืม
焼かれる、
อ๋อ
納棺されるから、
อ๋อ
そのままその姿が出てくるっていうイメージね。
อ๋อจะเหมือนหันหลังเนอะเหมือนหันหน้า
うんうんうん。あの、どうしたらこの人がいなくなるかっていうと、この人が
อืม
死ぬ前にやりたかったことを叶えてあげると、
อืม อืม
あ、よかったって、สบายใจแล้วก็ไปสวรรค์
อ๋อแล้วถ้าเราเจออ่ะเขาจะฆ่าเราไหมไม่
ไม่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 อันนี้あんまり怖くないけど、でも一般的な
ใช่
幽霊です。幽霊、お化け。
นี่ผีญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ
เออ
ต่อไปคือผีตายโหง ผีตายโหงคือผีที่ตาย
ตาย
โดยที่ไม่ได้ตั้งตัว คนที่ตายตอนที่ตกใจอ่ะ
โอ้
พอตายแล้วอ่ะก็จะไม่สงบ เพราะเราชินเดโมโอจิซึกะไนผีญี่ปุ่น
ชุดชุดชุด決まってる？
ไม่ ไม่มีเสื้อผ้า
お
ไม่มียูนิฟอร์มแบบญี่ปุ่นนะ
ไม่มี ไม่มีซาบ้าไม่ใส่ซาบ้าเหรออ่ะ
ไม่ไม่ไม่ เป็นก็เป็นชุดที่แบบตอนเขาตายไง
อ๋ออืม
ชิเซนจะไนชินิคาตะ
อืม 交通事故とか。
例えばそう交通事故沈むとかなので苦しいのね死んだ後。
受け入れられないってことね。
そうそうそう。
死んだことを受け入れられなくて、そのままそこの、そこの場所に居続けると。
うん。うん。
うん。
でแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือน้ำมันพรายคุโรมาจุสึโนฮิโตสึคุโรมาจุซุชิ
うん。อ๋อ うん。
が痛いから
うん。
油を取ってわーわーわーして
魔術をして、黒魔術をして、
ใช่これを売るの。
売るの？
うん。
誰に？
人に、普通の人に。これを人に塗ったら自分のこと好きになれる。
うん、飲む、飲む。ええー、マジで？
そう、本当に売ってる。
え、信じる人がいるの？それを。
いる。
でも、それは、それは本当の亡くなった人の油じゃないでしょ。
いっぱいいる。あ、べ、本当、
油っていうか何？
本当、
リンパ液？
本当。やってる人はいる。
それ幽霊の話じゃなくて普通に怖くない？
怖いでしょ。
ありえる。
これはน้ำมันพรายっていう。
で、それを
ネットで買ってたり買ったりしてる。
鳥肌立ってんだけど <laughs> それを好きな人に塗るの？
うん、好きな人に塗って。
その亡くなったお母さんのリンパ液を？
うん。
信じられないんだけど。
เนี่ยมีขายด้วยเห็นไหมใน Shopee น้ำมันพรายเนี่ย
本当、ええ
จะทำให้คนรักเราต้องทำด้วยตัวเองไม่ใช่ใช้ยานะทุกคน
ー、うんうん
ใช่ไหม
<laughs> 自分の力でね。
ใช่
これはなんかお化けが怖いっていうか、タイ人実は怖いところもあるんだなって。オッケー。
ผีที่สอง
ผีที่สองญี่ปุ่นนะผมกลัวนะ
เออผีอะไรอะ
เออผี
เอารูปน่ารักน่ารักนะหนึ่งสองสาม
口裂け女
เนี่ยเหมือนไททันเลยอะไททัน
ไม่ใช่ไททัน ไม่ใช่โอ้ยคือผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงที่ปากใหญ่ๆอ่ะ
คืออะไร ผู้หญิงกันเนี่ย อ๋อปากใหญ่ถึงหูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หู
ผีปากฉีก
ใช่
เป็นคนหรือเปล่า
คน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 มีชีวิตอยู่นี้
เป็นคนอืม เป็นอย่างนี้ตลอด
เป็นตลอดแต่ว่าใส่หน้ากากนะใส่หน้ากากใหญ่ๆใส่มาสก์ใช่
อ๋อใส่มาสก์ ผีใส่หน้ากากอนามัย
ใส่หน้ากากแล้วก็นะ夕方ね
อ่ะ
子供たちに声をかけるの。
อืม อ๋อ
赤いコートを着てるんだけどใส่
เออทำไมต้องใส่เสื้อสีแดงด้วยถ้าสังเกตนะผีญี่ปุ่นเขามียูนิฟอร์มทุกตัว
ใช่ใช่ใช่ยูนิฟอร์มจริงนะโอ้ใช่
เออ ผีญี่ปุ่นมียูนิฟอร์มนะคะ
อืมแล้วก็夕方ね子供たちに声をかけるの。ใส่หน้ากากแบบนี้นะแล้วก็ใส่ใส่ชุดสีแดงแดงเออแล้วก็ถามว่าขอโทษนะคะใส่ฉันฉันสวยไหมคะ
ใส่หน้ากากแบบนี้ อะไรชุดสีแดง แล้วให้ตอบว่าอะไรอ่ะ
ฉันสวยไหมคะเออให้อ่ะいいでしょ
เออ
สวยหรือว่าไม่สวยเออฉัน
อ๋อ แล้ว
ฉันสวยไหมคะ
ให้
ยังแบบนี้เหรอこれเขากินเด็ก
เอ๊ะทำไม่รู้เหรอ
โอ้ไม่
เอาถ้าบอกว่าไม่สวยอะ
แต่ไม่สวยนะมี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 ดนะโพโจ
อ๋อนี่อ๋อนี่มีดเหรอฉันนึกว่าเสียม
มีมีนี่ ขา
เอาฆ่าเด็ก
ขาเด็ก
อ๋อสวยบอกว่าให้หรือไม่ไม่ไม่ใช่ก็
ใช่ใช่ใช่ก็
ก็ตาย
ตาย
อ่ะ
กลัวไหม
กลัวกลัวอยู่
กลัวอยู่นะกลัวอยู่นะเออ
เออน่ากลัวอยู่นะตัวเนี้ยและผีไทยผีสุดท้ายที่จะนำเสนอก็คือ
ผีปอบ
ใช่ถูกต้องอ่านเก่งมาก
ผีปอบ โอเคโอเคอธิบายหน่อย
อันนี้คือคน อันนี้คือคนที่มีน้ำลายไหล
น้ำลายไหลเออ
เพราะว่าเวลาน้ำลายไหลแสดงว่าเราทำไม
หิว
แล้วนี่คืออะไร
ไก่
เออเพราะว่าคนทำไม
กินไก่
นี่คือผีปอบ
อันนี้ผีหลอก
ใช่ผีปอบเนี่ยเราจะได้ยินเรื่องเยอะมากๆนะคะที่ทางภาคอีสานเป็นจริงๆแล้วเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ โอ้
แล้วก็เข้าไปในคนทำให้คนนั้นน่ะกินของดิบใช่เหมือนกระสือก็คือเขาบอกว่าเป็นคนที่เล่นเล่นคุณไสยเล่นแบบเล่นมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยนั่งกันเนี่ยมาจิไกเตะโคเรนินัตตะ
อืม 入っちゃった。
ให้จัตตะผีปอบก็人の中に入ったら内臓も少しずつ食べられるใช่
うん。で、その人になっちゃうの？
少しずつ死ぬ
あし、死ぬのか。
ใช่
死ぬんだ。
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องผีกับคนไทยอ่ะมีข่าวออกทีวีเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องผีโดยเฉพาะผีปอบข่าวที่เราเห็นก็จะคือกินไก่
はい。あ、อ๋อ
กินเครื่องในไก่เพราะว่าคนไทยเลี้ยงไก่เยอะที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
แล้วเอยู่ๆไก่ก็ตาย แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรคนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาก็จะเชื่อว่าผีปอบมากิน
ไม่รู้ว่าทำไม เออ ผีปอบ
แล้วเขาก็จะไปตามหาว่าใครที่เป็นผีปอบ
うん
พอคนในหมู่บ้านน่ะ
うん
คิดว่าคนนั้นเป็นผีปอบอ่ะ คนนั้นอ่ะน่าสงสารมากเลยนะเขาโดนไล่ออกมา มีข่าวอย่างเงี้ยที่ไทยเยอะมาก
จริงเหรอ
จริง คนที่เชื่อมีเยอะ
สมัยนี้ก็มีเหรอ
มี เราไม่รู้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงนะ
อืมความเชื่อแรงมากนะคนไทย
ใช่ความเชื่อคนไทยแรงมาก และผีสุดท้ายของญี่ปุ่นคือ
ครับผีห้องน้ำฮานาโกะครับ
โอ้ยผีห้องน้ำเคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ เอちゃんがね、学校で仕事をしてました。ね、先生の手伝いして帰るのがちょっと遅くなってしまいました。で、もう外は真っ暗。うん、暗くなっちゃってる。
อ้าว 暗くなっちゃった
早く帰らなきゃって思ってた。
早く帰らなきゃ
うん、教室は誰もいない。
โอ้ยในห้องเรียนไม่มีใครเลยอะ
うん、もう早く帰らなきゃ怖いな。
อยากกลับบ้านแล้วกลัวจังเลย
うん、でもトイレに行きたくなっちゃった。
อุ้ยแต่ว่าปวดฉี่อะต้องฉี่ก่อนกลับบ้านนะไม่อยากไปฉี่ที่อื่นน่ะทำไงดีนะ
うん、うん。学校では実はね、学校は夜、花子さんっていうね、お化けが出るって。
เคยได้ยินว่าห้องน้ำจะมีผีฮานาโกะอ่ะ
うん、間に合うかどうかね、うちまでさんじゅっぷん。うん、今きゅうじゅっパーセント。
อืมแต่ว่าถ้ากลับบ้านก็นานอ่ะฉี่จะลาดแล้วว่ะ
間に合わない。大丈夫、すぐ行けば大丈夫。
ถ้าเข้าไปฉี่ปุ๊ดปัดแล้วออกก็น่าจะโอเคอยู่นะ
怖くない。
ฉันไม่กลัว
で、トイレにはみっつ部屋がありました。
ห้องน้ำมีสามห้อง
一番は近い部屋に入って安心しました。
อ่าไปห้องแรกใกล้ๆ
ああ、よかった。
อ่า
終わった後、手を洗っていた時に、
อ่า ฉี่เสร็จแล้วแล้วก็ล้างมือ
うん、違和感がありました。
เอ้ยรู้สึกแปลกๆแฮะ
来た時は全部のドア開いてた。
เอ๊ะตอนเข้ามาห้องน้ำมันก็เปิดอยู่ทุกห้องนี่นา
でも一番奥の部屋は閉まっていました。
เอ๊ะแต่ว่าห้องสุดท้ายอยู่ๆตอนนี้มันก็ปิด
鍵もかかっています。
แล้วก็โดนล็อกด้วยนะ
あれ、おかしいな。
แปลกจังเลยแฮะ
一緒に仕事をした隣のクラスの B ちゃんかもしれない。
เอ๊ะคนที่ทำงานอยู่กับเราเมื่อกี้หรือเปล่านะ
コンコンコン。
เคาะก๊อกก๊อก
帰ってきました。
อ๋อมีคนเคาะกลับมาก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ยมีคนเคาะกลับมา
安心して声をかけました。B ちゃん、一緒に帰ろう。
อ๋อสงสัยเป็นคนเมื่อกี้แหละคุณบีกลับบ้านด้วยกันเถอะ
でも返事がありません。
โอ้ยแต่เขาไม่มีใครตอบเลยอะ
あ、B ちゃんじゃないんだ。
อ๋ออาจจะไม่ใช่คุณบีก็ได้นะ
残念に思って帰ろうとしましたが、
กลับบ้านดีกว่า
トイレのドアが開きません。
ประตูห้องน้ำมันเปิดไม่ได้
え、なんで？
เอ๊ะทำไมฉันออกไปข้างนอกไม่ได้
パニックになった A ちゃんは、
ทำยังไงดีฉันออกจากข้างนอกห้องน้ำไม่ได้
花子さんの話を思い出しました。
นึกถึงเรื่องของฮานาโกะขึ้นมา
そして聞いてみました。コンコンコン。
ก็เลยพูดขึ้นมาว่า
あなたは花子さんですか？
เธอคือคุณฮานาโกะหรือเปล่า
すると、ドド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 ドอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นマジでทำไมทำไมร้องไห้หรอ
びっくりした。
マジ
びっくりした。
マジで
びっくりした。びっくりした。
สงสารมากเลยอะ
ไม่กลัว ไม่กลัวหรอ
แสดงว่าเราร่วมกันนะ
集中してもろペしてるのに他のこと考えてなかったからもうกำลังมีสมาธิ
マジでごめんごめんごめん。
โอ้ชินโซคือมาคือกำลังแปลกำลังใส่สมาธิอะโคตรตกใจ
やばすぎ。
โอ๊ยปวดท้อง
ผีญี่ปุ่นน่ากลัวมากกว่าผีไทย
ทุกคนคิดดูดิเรากำลังแบบเออมีสมาธิแบบจดจ่อว่าจะพูดว่าอะไรนะโลกต้องเล่นละครอะไรต่อวะอะไรอย่างเงี้ยเอาต่อแล้วจะจบแล้วเนี่ยคลิปเนี่ย
จบจบแล้วจบแล้ว
ต้องไงต่อแล้วฮานาโกะมาแล้วไงต่อ
A ちゃんは叫びながらドアを開けようとし、しましたが開きません。お願い、助けて。するとさっきのトイレの個室のドアが開きました。そこには赤い服を着た
また赤い服。
おかっぱの女の子が立っていました。
ユニフォームあるじゃん。
一緒に遊ぼ
<laughs> 飛ばないよ。え、その子はどうなってんの？
う。トイレの中に連れてかれた。
はい。ความสนุกเมื่อกี้คือมันแบบ
ผมชนะแน่นอนนะ
<laughs> หายไปเลย
ผมทำให้พี่บีมร้องไห้ได้
เอาละค่ะ เป็นยังไงคะกับเรื่องราวสามผีของไทยและสามผีของญี่ปุ่นวันนี้นะคะ
ครับ
ของไทยคิดว่าผีไหนน่ากลัวที่สุด
น่ากลัวที่ที่สุดเหรอผีใต้โหงนะผีใต้โหงの薬
อ๋อ
それ怖いと思うよ。今でも売ってるってことが驚きだし、てかどれも今も関係あるじゃん
แล้วเดี๋ยวพูด อืม
ね、最後のもね、
ใช่
ピーポッも
อืม
今もあるってあるでしょ。
อืม
日本の場合はただの幻想、ストーリー、嘘の話でしょ。
อืม อืม
でもタイは現実の話に
生活とか、何
そうそう、すごく結びついてる。
そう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 
それがタイは強いね。やっぱりความเชื่อแรงมากนะ
สำหรับผีญี่ปุ่นเนี่ย จริงๆตอนแรกอ่ะจะบอกว่าผีปากฉีกเนี่ยน่ากลัวที่สุดแต่ตอนนี้คือไม่มีอะไรสู้ผีฮานาโกะได้แล้ว
เออ ครับ <laughs>
เอาเป็นว่าทุกคนที่ดูคลิปของเราแล้วเนี่ยฟังทั้งหมดสามผีสามผีแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ผีไหนที่ทุกคนคิดว่าไม่อยากเจอที่สุดน่ากลัวที่สุดนะอืม
โอเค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  今日みっつずつ紹介しましたが、どのお化けに一番会いたくないか、どのお化けが一番こあの怖いか怖かったかコメントしてください。バイバイ。
今日はこれで終わりにします。ไฟดับพอดีเลย
お
ไฟดับฉันเกลียดผีฮานาโกะ
ตายแล้ว